วิธีดูคลังสตอรี่ใน Facebook ให้กดตามนี้เลย เริ่มต้นนะครับให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับให้กดขีด3ขีดทางด้านขวาบน จากนั้นนะครับให้มากดชื่อ Facebook ของเราตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเพื่อนๆเนาะ เมื่อเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้มากดจุด3จุดบนหน้าโปรไฟล์ เสร็จแล้วนะครับให้มากดเมนูคลัง เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้มากดคลังสตอรี่ตรงนี้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็จะเข้ามาที่คลังสตอรี่ในบัญชี Facebook ของเพื่อนๆได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเข้ามาดูคลังสตอรี่ก็สามารถกดเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยครับในคลังสตอรี่นี่นะครับก็จะมีสตอรี่เก่าๆที่เพื่อนๆเคยลงไว้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันจะถูกเก็บไว้ในหน้านี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเคยลงสตอรี่ไปแล้ว และมันไม่ขึ้นในคลังสตอรี่นี้เนาะบางทีนะครับเราอาจจะไปเผลอปิดไม่อนุญาตนะครับให้ Facebook บันทึกสตอรี่ที่เราลงไปมาไว้ในคลังสตอรี่ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเช็คตามนี้ให้เข้ามาที่หน้าคลังสตอรี่ก่อนเนาะเสร็จแล้วนะครับให้กดไปที่ไอคอนฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ เข้ามาแล้วนะครับให้มาดูในส่วนของบันทึกลงในคลัง เมื่อเจอส่วนนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆลองมาเช็คดูเนาะว่าเราได้เปิดบันทึกลงในคลังแล้วหรือยัง ถ้าเราได้เปิดแล้วนะครับเวลาที่เราลงสตอรี่ใน Facebook สตอรี่เหล่านั้นมันจะถูกบันทึกมาไว้ในคลังสตอรี่แต่ถ้าเราปิดในส่วนนี้การลงสตอรี่ของเรานะครับจะไม่ถูกบันทึกมาไว้ในคลังสตอรี่เนาะตรงนี้นะครับอยู่ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยว่าจะเปิด หรือว่าจะปิดในส่วนนี้ ถ้าเลือกได้แล้วนะครับให้กดย้อนกลับ มาที่หน้าของคลังสตอรี่เนาะในหน้าคลังสตอรี่นี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่สตอรี่เก่าเสร็จแล้วนะครับให้กดจุด3จุด ทีนี้นะครับเราก็สามารถลบสตอรี่เก่าๆที่เราได้กดเลือกไว้ได้ หรือว่าจะบันทึกสตอรี่นี้ลงในอัลบั้มมือถือก็สามารถทำได้เนาะก็ให้มากดบันทึกรูปภาพตรงนี้ได้นะครับโอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการกดเข้ามาดูเนาะว่าคลังสตอรี่ใน Facebook ของเราอยู่ตรงไหน และวิธีการจัดการข้อมูลบางส่วนในคลังสตอรี่และสตอรี่เก่าๆของเราเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ